พระราชวังสมัยโชซ็อนของเกาหลี พระราชวังซังด็อก พระราชวังชังด็อก หรือ changdeokgung เป็นหนึ่งในห้าพระราชวังที่สำคัญที่สุดของเกาหลี สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าแทจงแห่งราชวงศ์โชซ็อน เมื่อปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด แล้วเสร็จในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยเหตุที่พระราชวังแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระราชวังคยองบก ผู้คนจึงเรียกพระราชวังแห่งนี้ว่าพระราชวังตะวันออก ซึ่งต่อมาในรัชสมัยของพระเจ้าซอนโจแห่งโชซ็อน กษัตริย์องค์ที่ สิบสี่ แห่งโชซ็อน ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขยายสนามหญ้าของพระราชวังเป็น ห้าแสน ตารางเมตร ในปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ขุนศึกญี่ปุ่น โทโยโตมิ ฮิเดโยชิ ได้เข้ารุกรานเกาหลีกินเวลายาวนานถึง เจ็ด ปี พร้อมเผาทำลายพระราชวัง ซึ่งในปีนี้เองเป็นปีที่ฉลองครบรอบ สองร้อย ปี แห่งการสถาปนาราชวงศ์ โดยหลังจากผ่านสงครามเจ็ดปีไปแล้ว พระราชวังก็ได้รับการบูรณะขึ้นอีกครั้ง ในปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง โดยพระเจ้าซอนโจ และองค์ชายควังแฮกุน แต่อีกสี่ปีต่อมาพระราชวังกลับเกิดเพลิงเผาวอดอีกครั้ง ในเหตุจลาจลที่ขุนนางไม่พอใจ องค์ชายควังแฮ และก่อการยึดอำนาจ สถาปนาองค์ชายหนึ่งยางขึ้นเป็นพระเจ้าอินโจ พร้อมกับเนรเทศองค์ชายควังแฮไปเกาะคังฮวา จนพระราชวังถูกโจมตีอีกครั้งจากจักรวรรดิชิง แต่หลังจากนั้นพระราชวังก็ได้รับการสร้างใหม่ให้อยู่ในสภาพดังเดิม พระราชวังซังด็อกได้ถูกใช้เป็นที่ประทับขององค์กษัตริย์ ที่ว่าราชการและที่ทำงานของขุนนาง จนถึงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบห้า เมื่อพระราชวังคยองบกซึ่งอยู่ข้างเคียงได้รับการสร้างขึ้นใหม่อีกครั้ง โดยสมเด็จพระจักรพรรดิซุนจง แต่อย่างไรก็ตาม สมเด็จพระจักรพรรดิซุนจงนี้ก็ได้เสด็จมาประทับที่พระราชวังซังด็อกเรื่อยมา จนกระทั่งเสด็จสวรรคตในปี พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยหกสิบเก้า อย่างไรก็ตามบรรดาสมาชิกราชวงศ์ลีก็ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งยังไม่มีสถานะเป็นประมุขแห่งรัฐอย่างเป็นทางการนั้น หากในอนาคตสถาบันจักรพรรดิเกาหลีถูกฟื้นขึ้นในฐานะสัญลักษณ์แห่งรัฐ พระราชวังแห่งนี้น่าจะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการประกอบพิธีบรมราชาภิเษกเพื่อการขึ้นเสวยราชย์ของสมเด็จพระจักรพรรดิ สิ่งก่อสร้างในพระราชวัง สิ่งก่อสร้างในพระราชวังซังด็อกมีดังนี้ ทนฮวามุน ประตูหลักของพระราชวังถูกสร้างขึ้นในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เป็นประตูเก่าแก่ที่สุดที่ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ คิมซอนกโย เป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดในโซลที่ยังยืนหยัดจนถึงทุกวันนี้ ก่อสร้างในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ พิพิธภัณฑ์ เดิมเป็นท้องพระโรง ถูกสร้างขึ้นในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ชอนจองจอน เป็นห้องทำงานของขุนนางฝ่ายปกครอง สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ถูกทำลายในสงครามอิมจิน บูรณะปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ จูฮัมนู หรือคยูจังกัก หอจดหมายเหตุ และหอแสดงภาพวาด สร้างขึ้นในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบเก้า พระราชวังซังด็อกได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เนเปิลส์ ประเทศอิตาลี